สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร ในครั้งนี้มาอยู่กับตัว Accord โฉมปี สองพันยี่สิบห้า ในตัวเวอร์ชัน อาร์ เอส ครับ อาจจะบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเยอะในระดับที่แหมเอามารีวิวนะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยในทุกรุ่นย่อยนะครับ อี อี แอล รวมถึง อาร์ เอส เนี่ยปรับทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันครับ ใน ห้า จุดนี้เนี่ยมีหลายฟังก์ชันที่มีการเปลี่ยนทั้งหมดในทุกรุ่นย่อยตั้งแต่ตัวเริ่มต้น กับมีการปรับในตัวรุ่น อาร์ เอส เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ เปรียบเทียบว่าใน Accord ที่เป็นการ Minor Change ในครั้งนี้นะครับ Facelift เนี่ย ห้า จุดนี้มีส่วนไหนที่เปลี่ยนไปบ้าง
ถ้ามาดูในรายละเอียดของการปรับโฉมครั้งนี้ใน Honda Accord มีทั้งหมด ห้า จุดกับอีก สอง ระบบ นั่นคือทางกันชนหน้ากันชนหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวรถในทุกรุ่นย่อย แถบตกแต่งที่มุมไฟหน้าที่เป็นสีใสและสีดำในทุกรุ่นย่อย กรอบไฟหน้าจะถูกเปลี่ยนมาเป็นสีเดียวกับตัวรถทุกรุ่นเช่นกัน ส่วนในรุ่น อาร์ เอส ช่องดักอากาศหน้าจากสีเงินถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นสีดำ สองระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือระบบเตือนมุมอับสายตาหรือ บี เอส ไอ รวมถึงระบบที่ช่วยเตือนขณะถอยออกจากช่องจอดหรือ ซี ที เอ็ม มาเจาะรายละเอียดกันต่อในส่วนของอุปกรณ์ออปชันที่มีมาให้เหมือนเหมือนกันใน Accord ทั้ง สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็น E อี แอล จนถึง อาร์ เอส ขนาดมิติตัวรถ ระยะความสูงจากพื้น รวมถึงชุดช่วงล่างทางด้านหน้าที่เป็น MacPherson Strut กับช่วงล่างหลัง Multi-Link เซตไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ มีมาให้ครบเหมือนกันทุกรุ่น ส่วนของภายในห้องโดยสารจะเป็นการตกแต่งด้วย trim สีดำ ชุดระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมระบบปรับอากาศด้วยรีโมท และในทุกรุ่นตั้งแต่เริ่มต้นจะได้เบาะผู้ขับขี่เป็นแบบไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมดันหลัง สี่ ทิศทาง และมี memory ในตำแหน่งของผู้ขับขี่ พร้อมระบบ Welcome Seat ส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหน้าจะเป็นไฟฟ้าปรับ แปด ทิศทางในทุกรุ่นเช่นกัน กระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ พร้อมชุดแอร์แบบ Dual Zone เซตหน้าจอข้อมูลผู้ขับขี่ สิบจุดสอง กับ Infotainment เซตจอกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย จากนั้นในทุกรุ่นยังมาพร้อมกับ Google Built-in Wireless Charger รวมถึงม่านบังแดดทางด้านหลัง โดยขุมพลังที่อยู่ใน Honda Accord e:HEV ทุกรุ่นจะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นิวตันเมตร พร้อมด้วยมอเตอร์ที่มีกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ากับ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ให้กำลังรวมแรงม้าสูงสุด สองร้อยเจ็ด แรงม้ากับ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร โดยแพ็คแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ในส่วนระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่มีมาให้เหมือนเหมือนกัน ถุงลมนิรภัย แปด ตำแหน่ง ชุดกระจกมองข้างที่ลดการเกาะของหยดน้ำ ชุดกล้องมองขณะถอยหลัง เซ็ตเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบเตือนแรงดันลมยาง รวมถึงระบบช่วยล็อกประตูอัตโนมัติเมื่ออยู่นอกระยะตัวรถ และระบบ Honda Sensing ที่มีมาให้เหมือนๆกันทุกรุ่นย่อย นั่นคือระบบช่วยเตือนก่อนการชนทางด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยควบคุมตัวรถเมื่อออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมเว้นระยะห่างจากคันหน้า ระบบช่วยควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมตามคันหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ และ สอง ฟังก์ชันใหม่ที่มาแทน Lane Watch นั่นคือระบบเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง และระบบเตือนเมื่อถอยรถออกจากช่องจอด ซึ่งทั้งหมดนี้มีครบในทุกรุ่นย่อย
อ่ะเห็นเลยนะครับว่าในตัว ห้า จุดที่มีการเปลี่ยนไปใน Accord ใหม่ของคนบอกโอ้โหเปลี่ยนเล็กน้อยจริงๆ แต่ว่าถือว่าเป็นการอัปเดตในช่วงเรียกว่าอายุโมเดลหลังจากผ่านมาประมาณ สอง ปีนะครับ ไฟหน้าเดิมเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าดีไซน์ของขอบเซตของชุดไฟเนี่ยชุดไฟหน้าเลนเป็นแบบนี้ครับ Adaptive ส่วนที่เป็นมุมไฟคือมุมทางด้านข้างเนี่ยนะครับ มุมแบบนี้จากเดิมที่เป็นสีส้มถูกปรับมาเป็นแบบ clear แล้วครับ ใสสลับขอบ trim ที่เป็นสีดำเซตของตัวชุดกระจังถูกปรับในตัว อาร์ เอส เนี่ยจะเป็นกระจังดำแต่ว่าในตัวขอบที่เป็นกรอบของเซตไฟเนี่ยถูกออกแบบดีไซน์ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับรวมถึง อาร์ เอส เดิมช่องทางด้านข้างที่รับอากาศเข้าเนี่ยจะเป็นตัวช่องที่เป็นสีเงินแต่คราวนี้ถูกปรับมาเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันซึ่งก็ อาร์ เอส จะตัดด้วยกระจังแล้วก็ขอบช่องของตัวซี่ทางด้านล่างที่เป็นสีดำเพราะฉะนั้นช่องข้างนี้ก็จะถูกเปลี่ยนจากสีเงินเป็นสีดำเงาครับในตัวรุ่น อาร์ เอส ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาก็จะตามสีเดียวกับตัวรถนะครับ จุดอื่นๆนะครับในความแตกต่างอีกคันหนึ่งที่เราเอามาทดลองเปรียบเทียบกันก็คือตัวรุ่น E ในตัว body ถ้าวัดกันแล้วเนี่ยในอุปกรณ์ออปชันในครบ line-up ทั้งหมดนะครับถ้าวัดกันเอางบไปเริ่มต้นแค่ตัว E หรือว่าเติมมา อาร์ เอส ดี ดูจุดที่มีรายละเอียดแตกต่างกันเลยครับ
แล้วถ้ามาดูเทียบทั้ง สาม รุ่นตั้งแต่ E อี แอล จนถึง อาร์ เอส ในรุ่นเริ่มต้น E ล้อและยางจะเป็น สองสองห้า ห้าสิบ ซีรีส์ขอบ สิบเจ็ด ขณะที่ฝั่งของ อี แอล และ อาร์ เอส จะขยับขึ้นมาเป็น สองสามห้า สี่สิบห้า ซีรีส์ขอบ สิบแปด ในทุกรุ่นจะมี Head Up Display ยกเว้นเฉพาะรุ่น E ส่วนกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าพร้อมพับอัตโนมัติ ในรุ่น อาร์ เอส จะเป็นสีดำแบบสปอร์ต ในทุกรุ่นยังมาพร้อมกับฟังก์ชันกระจกข้างที่ปรับลดระดับเมื่อถอยหลังแบบอัตโนมัติ สีและ trim ภายในห้องโดยสารของ E และ อี แอล จะเป็นดำ Piano Black ขณะที่ใน อาร์ เอส จะเป็น Piano Black สลับกับสีเงินแบบ สาม มิติ โดยวัสดุหุ้มภายในของทุกรุ่นจะเป็นหนังแท้สลับหนังสังเคราะห์ โดยมีรุ่น อาร์ เอส ที่จะตัดเย็บด้วยด้ายสีแดง ส่วนไฟ Ambient Light จะมีเฉพาะใน อี แอล และ อาร์ เอส โดยเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส จะมาพร้อมกับรีโมทในรูปแบบของ Smart Key Card และอีก สี่ ฟังก์ชันที่จะมีเฉพาะในรุ่น อี แอล และ อาร์ เอส ปุ่มปรับเบาะทางด้านหน้าจากพนักพิงหลัง ระบบฟอกอากาศ Plasma Cluster ชุดกล้องรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์กะระยะเวลาถอยจอดหน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุด ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่มีในรุ่น E มาสรุปออปชันที่จะมีเฉพาะใน Honda Accord eHEV อาร์ เอส กัน ไฟส่องทางด้านข้างแบบอัตโนมัติขณะเลี้ยว ไฟเลี้ยวหน้าหลังแบบ Sequential ไฟส่องมือจับเปิดประตูทางด้านนอก หลังคาแบบ Panoramic Sunroof เซ็ตสปอยเลอร์ท้ายที่เป็นดีไซน์สปอร์ตสีดำ รวมถึงระบบไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะ ถ้ามาดูเปรียบเทียบระดับราคาจะเห็นว่าทุกรุ่นมีการปรับลดราคาลงและเติมอุปกรณ์ออปชั่น เริ่มต้นตั้งแต่ในรุ่น E หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาลดลง ห้าหมื่น บาท ในรุ่น อี แอล หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซึ่งราคาลดลงกว่าเดิม เจ็ดหมื่น บาท เท่าๆกันกับในรุ่น อาร์ เอส ที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ลดลงจากราคาเดิม เจ็ดหมื่น บาท
นอกจากนั้นคราวนี้จะถือโอกาสมาอัปเดตกันครับว่าในตัวรถในกลุ่มที่เป็นซีดาน D-Segment เนี่ยถ้าเกิดวัดเปรียบเทียบไฮบริดแน่นอนมีคู่แข่งตรงอย่าง Camry และถ้าเปรียบเทียบล่ะเอางบมาตั้งในระดับราคานี้ จาก Accord ตัว อาร์ เอส หรือว่าเริ่มต้นตัว E เทียบกันในช่วงเลนส์ราคานี้แล้วเนี่ย สามารถไปรถในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับทั้งในฝั่งของ เอส ยู วี ทั้งในฝั่งของตัวรถที่เป็น อี วี กับโมเดลอื่นๆล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ
และถ้ามาเปรียบเทียบกับคู่ปรับโดยตรงอย่างเจ้า Toyota Camry ส่วนของรูปแบบเครื่องยนต์ Honda Accord จะเป็น eHEV เครื่อง สองพัน ซีซี ขณะที่เจ้า Camry เอช อี วี จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี กับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า โดยฝั่งของ Accord จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด กับ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร และมาพร้อมกับ Individual Mode Sport Normal Econ และ อี วี ฝั่งของ Camry จะเป็น อี วี Econ Normal Mode และ Sport Mode ถ้ามาดูเปรียบเทียบขนาดมิติตัวรถระหว่าง Accord กับ Camry Accord นั้นได้เปรียบทั้งความกว้างและความยาวที่มากกว่า ช่วงระยะฐานล้อที่ต่างกันเพียง สอง มิลลิเมตร ระหว่าง สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด กับ สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า ความสูงจากพื้นเท่าๆกัน ส่วนล้อและยางคู่นี้ให้มาขนาดเท่ากัน แล้วมาดูเทียบอุปกรณ์ออปชั่นความปลอดภัยระหว่างตัว Honda Accord eHEV อาร์ เอส กับ Toyota Camry Premium Luxury โดยสีภายในห้องโดยสารฝั่งของ Camry จะเป็นโทนสีน้ำตาลสลับดำ ส่วนของตัว Accord จะเป็นสีดำล้วน มาพร้อมฟังก์ชันรีโมทสตาร์ทเครื่องยนต์และระบบปรับอากาศ ซึ่ง Camry ไม่มีระบบนี้ ส่วนของเบาะผู้ขับขี่ทั้งคู่นี้เป็นแบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง โดย Camry มาพร้อมกับระบบบันทึกตำแหน่ง พร้อมระบบระบายอากาศภายในชุดเบาะ ส่วนฝั่งของ Accord จะมาพร้อมกับระบบดันหลัง สี่ ทิศทาง เบาะผู้โดยสารตอนหน้าเป็นแบบปรับ แปด ทิศทางทั้งคู่ ในระบบปรับอากาศเองฝั่งของ Accord จะเป็น สอง โซนทางด้านหน้า ส่วน Camry ให้มาเป็น สาม โซน คือข้างหน้าแยกซ้ายขวาและปรับข้างหลังแยกอีก หนึ่ง โซน ชุดหน้าจอ ดี เอ็ม ไอ สำหรับผู้ขับขี่ ฝั่งของ Camry เป็น สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อม Head Up Display ส่วนของ Accord เป็น สิบจุดสอง นิ้วพร้อม Head Up Display เช่นกัน โดยทั้งคู่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบ Wireless ไร้สาย โดย Accord จะมีเพิ่มระบบ Google Built-in เข้ามา ส่วนของระบบเครื่องเสียง Accord เป็น Bose สิบสอง ตำแหน่ง ขณะที่ Camry เป็น เจ บี แอล เก้า ตำแหน่ง และถ้าเทียบในระบบ เอ ดี เอ เอส ทั้งคู่ให้ฟังก์ชันมาครบเต็มเหมือนกันแล้ว โดยเจ้า Accord จะมีระบบที่มากกว่าก็คือชุดไฟหน้าที่เป็นแบบ Adaptive เทียบจำนวนถุงลมนิรภัยฝั่งของ Accord มี แปด ตำแหน่ง และ Camry มี เจ็ด ตำแหน่ง และถ้าจับคู่ปรับนี้มาเทียบราคาทั้งคู่นี้มี สาม รุ่นย่อยเหมือนกันในรุ่นเริ่มรุ่นกลางและตัวท็อป ในตัวรุ่นเริ่มนั้น Accord จะมีราคาที่สูงกว่า Camry อยู่ สี่พัน บาท หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กับ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ขยับมาที่รุ่นกลางจากการปรับราคาของ Accord ทำให้ได้ราคาที่ดีกว่า Camry ถึง หกหมื่น บาท อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ส่วน Camry จะเป็น หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน โดยการปรับอุปกรณ์และราคาครั้งนี้ของ Accord ตัวท็อปที่ลดราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ทำให้มีส่วนต่างที่ดีกว่า Camry ถึง แปดหมื่น บาท ที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาท เราลองจับเอาเจ้า Accord e:HEV อาร์ เอส มาเปรียบเทียบกับซีดานใน D-Segment ซึ่งรวมเอารถไฟฟ้า สอง รุ่นเข้าไปด้วย นั่นคือมี Honda Accord e:HEV อาร์ เอส บี วาย ดี Seal ในรุ่น All Wheel Drive Toyota Camry และรวมถึง Tesla ในรุ่น Long Range เทียบในกลุ่มนี้คันที่มีความกว้างมากที่สุดเป็นของเจ้า บี วาย ดี Seal ส่วนยาวมากที่สุดเป็นของ Honda Accord โดยระยะฐานล้อคันกว้างที่สุดเป็น บี วาย ดี Seal อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ตามมาด้วยโมเดล สาม Long Range อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า โดยขอบล้อและยางของในกลุ่ม segment นี้จะอยู่ที่ สองสามห้า สี่สิบห้า ซีรีส์ขอบ สิบแปด จะยกเว้นเพียงเจ้า Seal All Wheel Drive ที่ให้เป็น สองสามห้า สี่สิบห้า ขอบ สิบเก้า เทียบระดับแรงม้าแน่นอนว่าฝั่งของไฟฟ้าจะสูงกว่า โดย บี วาย ดี Seal All Wheel Drive จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้ากับ หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร Tesla Model สาม Long Range จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้ากับ สี่ร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร โดยฝั่งของ Camry เป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด และ Accord สองร้อยเจ็ด และเมื่อเทียบระดับค่าตัวทั้งหมดแน่นอนฝั่งของรถจีนราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ส่วนของฝั่งไฮบริดและก็ Tesla Accord อาร์ เอส อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน Camry อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน และ Tesla Model สาม Long Range อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ Honda Accord ให้เหมือนเหมือนกันก็คือเรื่องของมาตรฐานการขับขี่นะในรายละเอียดปลีกย่อยพอมาเป็น อาร์ เอส แล้วเนี่ยก็จะมี trim ชุดแต่งแต่จุดที่มันขาดไปนะอย่าง Parking Sensor เนี่ยรุ่น E ไม่มีนะถึงแม้ว่าจะเป็น Accord นะครับรุ่น E มีการเพิ่มในส่วนของตัวขอบล้อนะครับซึ่งจะเป็นสีดำเงาแต่ว่าในตัว อาร์ เอส เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ E จากเดิมเป็นสีเงินล้วนเปลี่ยนเป็นดำเงา อี แอล เนี่ยเป็น two-tone แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัวสีเนี่ยจะเป็นสีดำเงาสลับ two-tone กับสีเงินนะครับ ส่วน อาร์ เอส จะเป็นดำด้านนะครับ ซึ่งในตัวรายละเอียดเนี่ยสิ่งที่มีเพิ่มเติมแล้วก็ให้เหมือนเหมือนกัน แล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีก็คือ Honda Sensing ครับ มีให้ตั้งแต่เริ่มต้นในตัวรุ่น E อุปกรณ์อื่นๆ ชุดแต่งที่เป็นรายละเอียดนะครับ อย่างหลังคา Panoramic Glass Roof อย่างฟังก์ชันฟีเจอร์ที่มีปลีกย่อยแตกต่าง ก็ทำให้ตัว อาร์ เอส เนี่ยเรียกว่ามีอุปกรณ์ลูกเล่นการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของการขับขี่ เดี๋ยวเราออกไปทดลองกัน เรียกว่าเป็นการอัปเดตตัว eHEV นะครับของ Honda Accord กันอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับมาขับอัปเดตกันเล็กน้อยนะครับใน Accord อาร์ เอส ก็จริงๆแล้วในฝั่งของ Honda Sensing เนี่ยเขามีมาให้ครบตั้งแต่ในรุ่นเริ่มต้นตัว E อยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัว อาร์ เอส จริงๆ ถ้าเอาเกี่ยวกับความปลอดภัยนะ ก็จะเป็นตัว Parking Sensor ครับทางด้านหน้าหลัง แหมแล้วก็เซ็ตกล้องรอบคันนะในฝั่งของตัวรุ่น E เนี่ย คือไม่น่าเชื่อนะใน trim ในฝั่งของ Accord ก็ยังไม่มีตัว Parking Sensor ให้ในตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ ส่วนของเรื่องของการขับขี่ พอเป็น eHEV ใน Accord เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับ จับคู่กับเซตมอเตอร์ที่ก็จะถ้านับมอเตอร์ล้วนๆเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าครับ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่ง จะสังเกตว่าตัวแรงม้ารวมเมื่อรวมเครื่องยนต์เข้าไปแล้วเนี่ยมันออกมาที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้า แต่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าล้วนๆมาที่ตัวมอเตอร์ นั่นก็เพราะว่า eHEV เองจริงๆ มอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นหลักนะ อย่างเราขับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดดู power flow นะครับ เครื่องยนต์นี่ยังนิ่งนิ่งสนิทอยู่เลยนะ แต่ว่าในฝั่งของตัวมอเตอร์ที่ขับเคลื่อนเนี่ย แรงบิดตั้งแต่ออกตัวคือศูนย์รอบจนถึง สองพัน เนี่ยเต็มครับ สามร้อยสามสิบห้า แต่ว่าพอรอบสูงเสร็จปุ๊บ หรือว่าเรากดเร่งแซงในบางช่วงเวลา ถ้าเป็นความเร็วสูงเนี่ยตัวเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาแล้วก็จะต่อตรงเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นแรงม้าก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าแรงบิดสูงสุดเนี่ย ก็เรียกว่าตัวเครื่องยนต์ถึงแม้ว่าจะเป็น สองพัน ซีซี แต่ว่าก็ถูกเซตมาเน้นเป็น Atkinson Cycle นะครับ ก็คือเน้นเรื่องของความประหยัดแล้วก็มลพิษ ทำให้ตัวแรงบิดเองไม่ได้มากกว่าตัวเซตของชุดมอเตอร์ แต่ว่ากำลังรวม สองร้อยเจ็ด แรงม้าเนี่ยก็ทำให้ถ้าเทียบใน segment นี้แล้ว Accord เด่นเลยครับ เรื่องของการขับขี่การตอบสนอง ฟังก์ชันที่เพิ่มเติมแล้วก็ผมมาทดลองขับขี่ภายในเมือง Blind Spot นะครับ Information ก็คือ บี เอส ไอ เนี่ยนะครับ อาจจะคุ้นเคย บี เอส เอ็ม นะ Monitoring แต่ว่าอันนี้เขาใช้เป็นตัว I นะครับ ก็ ทำงานครับที่ความเร็วเกินกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป พอวิ่งเกิน ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ยตัว Blind Spot ก็จะเริ่มทำงานละ อย่างตอนนี้ถ้าเกิดผมเปิดนี่มีเสียงมีเสียงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีไฟที่ตัวกระจกมองข้างติดขึ้นมา <laughs> ไม่คุ้นเลย คุ้นแต่เปิดปุ๊บ Lane Watch นี่ <laughs> แซวเขาอีกนะ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ในการทำงานของเจ้า Blind Spot นะครับ Information เนี่ยของ Honda เนี่ยเขาก็จะทำงานพอ ยี่สิบ ขึ้นไปทำงานตลอดนะครับ จนถึงความเร็วสูงสุด มีจุดที่เป็นข้อจำกัดของเขาอยู่หนึ่งเรื่องครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเราขับอยู่แล้วก็ความเร็วแตกต่างก็คือตัวรถที่วิ่งมาฟึบกำลังจะอยู่ในตัวมุมอับสายตาของเราเนี่ยมีความเร็วครับ มีความเร็วที่มากกว่าเราเกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เช่นสมมุติตอนนี้ผมอยู่ขับอยู่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสร็จแล้วมีรถวิ่งมาข้างหลัง หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยฟึบเปิดไฟเลี้ยวนะ จริงๆเขาวิ่ง หนึ่งร้อยสิบ มาแล้วยังมาไม่ถึงรถเนี่ย เราก็น่าจะเห็นในกระจกมองข้างหรือกระจกมองหลังอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆ ถ้าความเร็วมันแตกต่างกันระหว่างคันของเรากับคันที่วิ่งมาทางด้านข้าง เกินกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบ Blind Spot จะไม่เตือนนะครับ ก็จะไม่เห็นการทำงานในตัวฟังก์ชันนี้ ถ้าเกิดเรา มีความเร็วแตกต่างระหว่างตัวรถที่อยู่ในมุมอับสายตาที่มากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปครับ อื่นๆในฝั่งของตัว Rear Cross นะครับ หรือระบบที่ช่วยเตือนเวลาถอยออกจากช่องจอดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเซ็นเซอร์ของตัวระบบ Blind Spot ที่ใส่เข้ามาเนี่ยเป็นระบบ millimeter wave ละก็คือเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นเรดาร์ใน ตัวเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ มีความละเอียดในการทำงาน มีช่วงความถี่ในการตรวจจับแล้วก็รวมถึงระยะรวมถึงมุมความกว้างเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของเซ็นเซอร์เวอร์ชันใหม่เขาบอกว่าก็เป็นตัวเดียวกับ อี เอ็น วัน เลยนะครับ ส่วนของในรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะสลับไปขับในตัว E แล้วเดี๋ยวมาคุยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของ Accord ว่าเอ๊ะทำไมเดิมมันเคยเคลมเยอะกว่านี้ ตอนนี้ทำไมมันเหลือ ยี่สิบสามจุดสาม ล่ะ แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบในคู่แข่งใน segment นี้แล้วในเรื่องของอัตราเร่งการตอบสนองเป็นยังไง ไปดูอัตราเร่งกันก่อนครับ
มาดูเปรียบเทียบอัตราเร่งของคู่นี้กัน ฝั่งของ Accord e:HEV จะได้เปรียบในช่วงของการออกตัวจากจุดนิ่งผ่าน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลา สองจุดสี่แปด ขณะที่ Camry ใช้ สองจุดเจ็ดห้า โดย Accord นำอยู่เล็กน้อยจนถึงความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ใช้เวลา ห้าจุดเจ็ดแปด Camry ตามมาติดๆอยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้า และ Camry ก็เริ่มขึ้นแซงช่วงความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งใช้เวลาเพียง แปดจุดศูนย์เก้า วินาทีขณะที่ Accord เริ่มแผ่วลงใช้เวลา แปดจุดสองห้า และถ้าวัดต่อเนื่องผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบ คราวนี้เริ่มใช้เวลาที่มากกว่า Camry เกือบ สอง วินาที ผ่าน หนึ่งร้อยหกสิบ Camry ใช้เวลาเพียง สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ขณะที่ Accord ช่วงปลายจะแผ่วอย่างต่อเนื่องและโดนยืดเวลาเพิ่ม เพราะใช้เวลาถึง ยี่สิบ จุดสี่เจ็ด ถ้าวัดกันที่ปลายถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว Accord ต้องบอกว่าโดนทิ้งหายเพราะใช้เวลาถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า ขณะที่ Camry ดีกว่าเกือบ ห้า วินาที ด้วยเวลาเพียง ยี่สิบสองจุดเก้าหนึ่ง และเจ้า Camry ยังสามารถทำอัตราเร่งแซงในแต่ละช่วงย่านความเร็ว ไม่ว่าจะเป็น หกสิบ แปดสิบ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ รวมถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่เหนือกว่าเจ้า Accord
ก็ได้เห็นนะครับในเรื่องของตัวอัตราเร่งนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบใน segment นี้แล้วเปรียบเทียบกับในกลุ่มที่เป็นไฮบริดด้วยกัน แล้วถ้าเกิดดู Eco Sticker อาจจะเห็นความแตกต่างนะ ก็ ต้องบอกว่าในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้แล้วกัน น้ำมันในประเทศไทยเนี่ยถูกบังคับอยู่ที่มาตรฐานยูโรโฟร์ครับในการทดสอบ Eco Sticker แต่ว่า หลังจากตัวปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วมาตรฐาน Eco Sticker ที่จะทดสอบนะครับ ตัวน้ำมันที่เขาจะใช้เนี่ย ก็จะต้องเป็นน้ำมันยูโรหกแล้วก็เป็น อี สิบ ด้วยนะครับ ตอนที่เป็นยูโรสี่เนี่ยน้ำมันที่ใช้ทดสอบเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเพียวเบนซินได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อัตราสิ้นเปลืองก็จะแตกต่างครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีการอัปเดตในโมเดลใหม่ๆ หลังปี สองพันยี่สิบห้า ช่วงกลางปีหลังมานี้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยตัวเลขก็จะเรียกว่ามีค่าสูงขึ้นเล็กน้อยครับ จากคันนี้ ยี่สิบสี่ กว่าๆก็เหลือ ยี่สิบสามจุดสาม นะครับ แล้วตอนนี้ผมขับมาเนี่ยถ้าในเมืองอย่างเงี้ยวิ่งรถติดๆแล้วผมใช้งาน ทดลองในเมืองสลับทางไกลบ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ บนหน้าจอเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่ในระหว่างประมาณ ยี่สิบสาม ปลายๆถึง ยี่สิบห้า นะครับ นี่ตอนนี้ ยี่สิบห้า เลยฮะ พอวิ่งรถติดๆ เป็นเพราะว่าตัว eHEV ของ Honda เองจริงๆก็ ถ้าเกิด ขับขี่ภายในเมืองความเร็วต่ำธรรมดาทั่วไปเคลื่อนที่สลับหยุดนิ่งเนี่ยเนี่ยเครื่องติดน้อยมาก แล้วก็ในรุ่น อาร์ เอส มีความแตกต่างที่เพิ่มเติมจากในตัวรุ่น E และ อี แอล ก็คือมี noise cancellation ครับ ก็คือระบบตัว เซตไมค์แล้วก็การปล่อยคลื่นเสียงออกมา เพื่อที่จะหักลบล้างตัวคลื่นความถี่ของเสียงต่ำๆในบางโทนเนี่ยก็จะทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบมากขึ้นครับ ก็เรียกว่าเป็นการปรับ facelift นะครับ อัปเดตตัวอุปกรณ์ถอด LaneWatch ออกไป แล้วก็มาเป็นตัว blind spot ตามคำเรียกร้องนะครับ ปรับแต่งโทนสีอีกเล็กๆน้อยๆสำหรับตัว Honda Accord ในโฉมปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ